แม็ค วีรคณิศร์ทำเซอร์ไพรส์ขอวิววรรณรทแต่งงานแล้วเพื่อนดาราแห่ยินดี หลังจากที่นางเอกสาววิววรรณรทสนธิชัยและนักร้องนักแสดงหนุ่มแม็ค วีรคณิศร์การวัฒนกุลประกาศความหวานยอมรับ กำลังศึกษาดูใจหลังมีภาพทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆอีกทั้งคู่ก็ขยันสาดความหวานผ่านทางภาพในอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ฟินกัน ล่าสุดแม็ค วีรคณิศร์ก็ทำเซอร์ไพรส์ขอวิววรรณรทแต่งงานเรียบร้อยแล้วจ้า โดยโพสต์ภาพบรรยากาศที่แม็คคุกเข่าขอวิวแต่งงานสุดโรแมนติกท่ามกลางวิวภูเขาและทะเลสาบณประเทศแคนาดา พร้อมทั้งเขียนข้อความสุดหวานว่าคู่ชีวิต Hello my fiancé I am always proud to have you by my side and it will be forever I promise เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักที่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวัสดีคุณคู่มั่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม WW Couple Forever โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวรรณรทสนธิชัยเกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2532 เป็นบุตรคนโตในครอบครัว มีน้องสาวหนึ่งคน จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลจากโรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนราชวินิต จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยาและระดับอุดมศึกษาคณะโบราณคดีเอกมานุษยวิทยาและโทวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยศิลปากร วรรณรทเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบตั้งแต่อายุยังน้อย และเริ่มเล่นละครเรื่องแรกเรื่องแก้วล้อมเพชรในปีพ.ศ. 2551 หลังจากนั้นก็มีผลงานละครตามมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวรรณรทเป็นนักแสดงที่มีฝีมือการแสดงที่โดดเด่น สามารถถ่ายทอดบทบาทต่างๆได้อย่างสมบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทนางเอกใสๆบทนางเอกดราม่าหรือบทนางเอกร้ายๆเธอก็สามารถแสดงได้อย่างน่าประทับใจ จึงทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครเป็นจำนวนมาก เธอเคยคบหากับนักแสดงร่วมค่ายอย่างเจตพิพัฒน์ ติลพรพัฒน์ที่พบรักกันในละครเรื่องทะเลริษยาเมื่อปี 2562 จนถึงกลางปี 2566 เนื่องจากรักไม่สมหวัง ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจอยู่กับนักร้องนักแสดงรุ่นพี่อย่าง แม็ค วีรคณิศร์การวัฒนกุล โดยรู้จักกันและพบรักที่วัดเมื่อเดือนมกราคม 2567และในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเธอได้ถูกฝ่ายชายขอแต่งงานที่ประเทศแคนาดา แม็ค วีรคณิศร์การวัฒนกุล ชื่อเดิมวีรดลหวังเจริญพร นักร้องนักแสดงชายชาวไทยเกิดวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2529 ณ ปี ศ. 2567 จะมีอายุ 38 ปี เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้เพื่อเฟ้นหานักร้อง True Academy Fantasia Season 6โดยในการแข่งขันแม็กตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 และได้มีผลงานซิงเกิลแรกกับเพลง ทางเลือกในอัลบั้ม Debutant AF6 The Album แม็กมีงานเข้ามามากมายทั้งงานเดินแบบ ถ่ายแบบ พิธีกรและงานแสดงแม็กก็ชิมรางงานแสดงเรื่องแรกกับละครเรื่อง เพลิงทรนงและในปี ศ.
2564 แม็กก็ได้รับบทพระเอกครั้งแรกกับละครเรื่อง มักกะลีที่รัก ประกบคู่นางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรง หลิงหลิงสิริลักษณ์คอง ต่อมาวันที่ 19 ตุลาคม 2567 แม็กประกาศข่าวดีขอแฟนสาววิววรรณรทสนธิชัยแต่งงานเรียบร้อยแล้ว